สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เขาเล่นอะไรกันเนี่ย เขามีอะไรที่แบบลึกซึ้งกันเนาะสองคนเนี่ยนะแพรวๆก็สวยหุ่นดีนะครับว้ากางเกงเซ็กซี่มากๆขาดด้วยนะฮะอ่ะพูดจาคุยกัน เอ๊ะตกลงเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันหรือเปล่าครับหรือยังไง <laughs> ดูเขาน่ารักดีนะครับเอออ่ะมองกันอ่ะ แหมทำปกทำปากปากแพรวๆนี่ก็แดงแดงเลยนะอ่ะ อ่ะคืออะไรหมายความว่านิดนึงโอ้อ่ะซบซบหน่อยซบหน่อยซบหน่อยน้องซันก็จะมีความอ่อนอ่ะทำหน้าอ่อนจริงอ่ะ ทำหน้าอ่อนทีนึง อ่อนอ่อนยังไงอ่อนอ่อนไง อ่อนอ่อนสักนิดนึงอ๋อ อ่อนอ่อนหน่อยอ่อนอ่อนหน่อยเออน่ะอือหือนะครับก็อยู่ที่ตรงใจแล้วก็ถึงคุณ อ่อนไหมอ่อนไหมที่ใจนะอ่อนไหม อ่ะทำหน้าอ่อนสักทีสิ ว่าไงแพรวๆอ่อนขนาดนี้แล้ว อ่ะ จุ๊บสักทีเถอะนะ สักทีเถอะ อ่ะเร็วๆสิ อ่ะชี้ให้ละอ่ะ จุ๊บสักทีจุ๊บอ่าตัดภาพมาก่อนนะครับ <laughs> ตัดภาพมาตอนนี้เลยนะคือเดี๋ยวกลัวคนอื่นไม่รู้ว่า เราเนี่ยไปเจออวตารหรืออีอวตารนะครับเข้ามาปั่นป่วนอีกแล้วซึ่งอวตารเนี่ยบอกกลัวไปไม่รอดซันแพรวอีกคนแก่อีกคนเด็กเออคุณจะเอายังไงคุณจะเอายังไงกับ อวตารนี้ดีนะคือ เขาพูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจหรอก พูดยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยในใจมีแต่อีกฝั่งหนึ่ง ในใจเขามีแต่ฝั่งทางบิ๊กนะครับเขารักบิ๊กมาก ก็พอเข้าใจบิ๊กเป็นคนน่ารักเป็นคน entertain คนดีเป็นคนเก่งเป็นคนที่ นิสัยดีคนหนึ่งในวงการนะทุกคนเขาก็รักน้องบิ๊กแหละนะแต่ด้วยความที่ว่าเวลาเลิกกันแล้วเนี่ยจบก็คือจบไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เนี่ยประสาทแดกเพราะว่าสิ่งที่แอดดิวเนี่ย เวลามองคนเนี่ยแอดดิวจะไม่มองรวมๆนะครับจะเข้าใจในบริบทของเขาแยกออกได้ว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรบิ๊กเนี่ยเป็นคนที่แอดรู้สึกอ อยากให้น้องเขาอะมีประสบการณ์แล้วก็ด้วยความที่ว่าน้องทำธุรกิจรวยร้อยล้านน้องเก่งมากแล้วแค่นี้น้องก็เก่งสำหรับแอดดิวแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เกลียดไม่ใช่บิ๊กนะครับคนที่แอดดิวไม่ชอบไม่ใช่น้องบิ๊กแต่เป็นอีพวกอวตาร อันนี้คือเกลียดไม่ชอบเลยแต่ถามว่าถึงจะไม่ชอบถึงจะเกลียดยังไงมันก็เป็น เป็นสิทธิ์ของเราอะเนาะเพราะว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทั้งเกลียดทั้งชอบได้แต่เราชอบแพรวๆไงเราชอบน้องซันไงเราก็เลยมีความรู้สึกว่า อวตารเนี่ย มันมารู้ได้ยังไงว่ากลัวไปไม่รอดมันมารู้ได้ยังไงว่าอีกคนแก่อีกคนเด็กซึ่งมันก็พูดถูกอีกคนแก่อีกคนเด็กแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าเปรียบเทียบก่อนอย่างอ้ำพัชราภาเนี่ย เขาก็อายุมากแล้วทำไมเขาถึงเล่นกับเด็กได้แล้วปัง เออจริงหรือเปล่าสามสิบกำลังแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยพลอยเชอร์มานอย่างเงี้ยใครก็แล้วแต่ที่อายุมากกว่าพระเอกเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หมดแม้กระทั่งบทแม้กระทั่งละครที่ต้องการนางเอกอายุมากกว่าพระเอกก็ตามฉะนั้นเปลี่ยนทัศนคติเถอะนะไอ้พวกอวตารเปลี่ยนทัศนคติไปนะครับ อีกคนแก่อีกคนเด็กอะไรของคุณ ละครพล็อตมันมาแบบนี้บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าผู้เขียนบทแล้วก็บทบาทของละครแนวเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอดมองเนี่ยแพรวๆก็ไม่ใช่คนขี้เหร่เป็นคนสวยเป็นนางเอกได้เลยตัวจริงอ่ะขาวตัวเล็กน่ารักน้องซันก็หล่อนะครับขาวแล้วก็หุ่นดี นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับการทำอะไรพวกนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของกระแสเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันควรจะเกิดเราก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ต้องมาพูดนะว่าแบบ แก่ขนาดนี้กระดูกกระเดี่ยวจะไหวหรือเปล่าเล่นละครอย่างนี้เล่นได้ยังไงกลัวไปไม่รอดเลย อีกคนแก่อีกคนเด็กดูแต่ละคนก็โอ้โหแรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็บางคนก็บอกนะครับว่าเป็นแม่ม่ายลูกสองคน แล้วคนยังจะกล้าดูอีกเหรอความบริสุทธิ์ไม่มีเลย อ่าคุณจะเอาบริสุทธิ์สักแค่ไหนล่ะครับคุณจะเอาแบบ virgin เลยไหมแล้วคุณไปอยู่บนเตียงเขาหรือเปล่าคุณไปเห็นเขา มีอะไรกัน something กันนะนะคุณไปรู้ได้ไงว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่บริสุทธิ์นะครับไม่ต้องเอาคำว่าบริสุทธิ์มาอ้างคุณต้องยอมรับความเป็นจริงอย่าไปอิจฉาเขาอย่าไปว่าเขาเพราะคนมันจะปังมันก็ปังนะเวลาเขาได้รับบทดีๆมาหรือได้เป็นนางเอกในสังกัดช่องเจ็ดแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่า เก่าไปใหม่มาฉะนั้น ช่องเจ็ดต้องการเปลี่ยนปฏิวัติทุกอย่างนะครับอย่างที่เราเห็นแรกๆเนี่ยอาจจะมีการร้องเพลงนะเพื่อเป็นโครงการโครงการหนึ่งของการที่จะหาผู้หญิงที่ร้องเพลงเป็นแล้วก็เป็นนางเอกได้นะครับสองคือเราจะเห็นนักร้องชายที่เล่นดนตรีเก่งนะครับหรือทำอะไรก็ได้ที่ที่เขาทำได้นะอันนี้คือพระเอกนะครับการหานางเอกกับพระเอกเนี่ยบางคนก็ยัง ยึดที่จะลองไปหาดูแถวเซ็นเตอร์พอยต์หรือแถวสยามอะไรอย่างเงี้ยแถวพารากอนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งไอ้สูตรโบราณเนี่ยมันก็ได้ผลจริงๆบางคนก็รอนะแต่ติดธุระติดเรียนบางคนอยากให้เรียนจบก่อนถึงมาเป็นเข้าสังกัดในของคุณเอสุภชัยก็มีนะครับแอดดิวก็เคยทำวงการนี้มาก่อนนะแอดดิวมีความเข้าใจว่าแพรวกับซันเนี่ยเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมทางช่องเจ็ดเนี่ยต้องการศักยภาพของทั้งคู่มาเติมเต็มตรงนี้และต้องการเรตติ้งที่มันแรงกว่าเดิมเอาแบบรถติดเลยนะฮะเอาเรตติ้งไว้ก่อนเพราะว่ายังไงกระแสแพรวซันเนี่ยคือดีมาตลอดเขาคงสังเกตมาเป็นระยะหนึ่งอะครับเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นละครได้แล้วเขาก็เก่งแล้วเขาก็มีกระแสต่อเนื่องอะไรที่เป็นกระแสลบๆกระแสที่แบบว่ารุนแรงกระแทกแดกดันแอดดิวบอกเลยว่าแพรวพราวถ้าเล่นช่องเจ็ดเมื่อไหร่นะเข้าไปเล่นละครและเริ่มฉาย on air เมื่อไหร่รับรองเถอะคุณเตรียมพื้นที่อีเวนต์เลยเพราะว่าคุณออกอีเวนต์แน่เพราะว่านักข่าวเขาจะมาสัมภาษณ์คุณ อันนี้เรื่องจริงนักข่าวจะเตรียมตัวมาสัมภาษณ์คุณเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ คนแก่คนเด็กนะครับอีกคนแก่อีกคนเด็กตัดออกไปเหอะนะไร้สาระเพราะไม่เกี่ยวกับอายุครับคุณไปดูเมืองนอกสิทอมครูซอายุเท่าไหร่ทุกวันนี้ยังเล่นหนังอยู่เลยแล้วแกก็แข็งแรงด้วยนะส่วนแพรวๆเนี่ยแกอาจจะดูแบบ หลายคนมองว่าเธอแก่อะไรมาแก่ก่อนคุณดูหน้าตาเขาดูผิวพรรณเขาสิคุณดูรูปลักษณ์ของเขาสิออร่าความขาวของเขาสิคนแก่มันก็ยังดูดีกว่าคนไม่แก่นะครับจริงหรือเปล่า มันก็ยังดูดีกว่าคนที่ไม่แก่เพราะคนไม่แก่บางคนแม่งไม่บำรุงหาอะไรเลยนะครับ ออกกำลังกายมึงยังไม่วิ่งอ่ะอะแล้วมึงจะไปหาด่าเขา วันๆตื่นมามึงทำอะไร เออกินปังโกน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอนอน บางคนแบบว่างมากก็แชทไปว่าเขาว่าไม่เหมาะสมมั่งกลัวไปไม่รอดซันแปลวอีกคนแก่อีกคนเด็กไม่ไหวเลยจริงๆช่องเจ็ดตาถั่วตาบอดอะไรเงี้ยไปพาดพิงถึงเขาอีกนะครับเนี่ยเราถึงบอกไงว่า จริงๆมันได้ก็คือได้นะในเรื่องราวของศิลปินน่ะ อย่างแอดดิวการันตีเลยว่ามีคนบอกว่าแพรวพราวจะเล่นหนังช่องเจ็ดกับน้องซันคิดว่าโอเคไหมก็โอเคครับคิดว่าได้ เพราะว่ามันเป็นการท้าทายในรูปแบบของความสามารถของคนที่เป็นอาชีพหมอลำการเป็นอาชีพหมอลำเนี่ยมันก็มีส่วนเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เราไม่ตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกลัวที่จะพูด ความจริงใจของเราออกมาฉะนั้นเนี่ยการแสดงละครเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มเติมในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปของการละลายพฤติกรรมเช่นอาจจะมีมองหน้ากันนะครับอาจจะ ยิ้มให้กันเหมือนน้องซันที่ส่ง eye contact ให้แพรวๆแหละเนี่ยต้องการให้ดูตรงนี้แหละแอดดิวต้องการให้ดูตรง eye contact คือมองหน้ากันเนี่ยมันคือการส่งพลังใจและดูแล้วอินเว้ยดูแล้วแบบเชื่อ ดูแล้วแบบเชื่อว่าเขาเป็นแฟนกันจริงๆนะก็คือเป็นแฟนกันจริงๆแต่ในเรื่องกำลังทำให้เป็นแฟนกันจริงๆอ่ะคุณว่ามันน่าลุ้นไหมล่ะมันก็ดูตลกแต่มันก็ดูน่ารักใช่ไหมครับ <laughs> นะเออก็เชียร์คู่นี้อยู่แล้วล่ะก็อยากให้ไปต่อนะครับอะไรที่มันบอกว่าไม่ไม่รงไม่รอดก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องรอดอยู่แล้วนะ รอดอยู่แล้วแต่ไม่ได้รอดสายตาคนอื่นสายตาคนอื่นเนี่ยดูให้เต็มดูให้ตั้งใจดูเอาให้เต็มที่ของคุณน่ะนะครับแต่ที่กลัวไปไม่รอดเนี่ยไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปบอกว่าอีกคนแก่อีกคนเด็กเพราะว่ายังไงมันก็รอดโปรเจกต์แบบเนี้ยแอดเห็นก็ทำกันมาเยอะรอดหมดไม่มีใครว่าแก่ไม่ดีเด็กไม่ดี ยิ่งแก่ยิ่งดีครับยิ่งสวยประสบการณ์มีและที่สำคัญคือบทอาจจะเป็นประมาณว่าพระเอกเด็กอยู่พระเอกแอบชอบพี่สาวคนสวยนางเอกก็ประมาณว่าเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นดาราหรือเปล่าหรือจะเป็นนักร้องหมอลำอะไรเงี้ยเป็นการฉีกปฏิวัติละครช่องเจ็ดโดยใช้แพทเทิร์นคือหมอลำเป็นตัวใบเบิกทางซึ่งเมื่อยี่สิบปีก่อนหรือสิบปีก่อนเนี่ยก็จะมี ลิเกใช่ไหมฮะละครช่องเจ็ดเล่น เรื่องอะไรนะเดี๋ยวก่อนอ่ะละครช่องเจ็ดในเรื่องของลิเกลิเกที่คุณก๊อตจักรพันธ์เล่นอ่ะ อ่ะดูซิคุณเอาใครมาเล่นเป็นนางเอก ผู้กำกับเอาก๊อตเพราะก๊อตร้องเพลงได้ก๊อตร้องลิเกได้แต่นางเอก โดนด่าโดนสาปสารพัดไปเอาตองภัครมัยมาตองภัครมัยเป็นนักร้องวัยรุ่นเสียงดีมากเพลงเพราะทุกเพลงแต่เอามาร้องเล่นลิเกตอนแรกก็โดนคนด่าร้องไหวหรือเปล่าร้องได้หรือเปล่าเห็นไหมกระแสดราม่ามันมีมานานแล้วช่องเจ็ดอะนะครับสุดท้ายเป็นไงร้องได้ ร้องดีด้วยเพราะอะไรเพราะเขาคือศิลปิน เขาคือศิลปินนะครับคุณอย่าไปดูอ่าอย่าไปดูถูกคำว่าศิลปินนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยมันมีหลายศาสตร์วิชานะครับในเรื่องของการร้องหมอลำการแสดงละครทุกอย่างเนี่ยเขาอาจจะไหว้เขาอาจจะทำอะไรก็ตามแต่มันเป็นความเชื่อของเขาเราไม่ควรที่จะไปตัดสินความรู้สึกในเรื่องของความเชื่อของใคร นะครับไม่ควรเด็ดขาดและไอ้เรื่องที่อวตารมาตัดสินว่าเอ่อกลัวไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกสองแม่ม่ายลูกสองนะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่คนดูจะไม่ดูเลยนะเพราะคนมันดูยังไงมันก็ดูเรื่องมันสนุกอ่ะแล้วแล้วคือเล่นดีอ่ะแล้วเคมีก็เข้ากันอ่ะขนาดคุณดูในเวทีบนเวทีน้องซันแพรวพราวอ่ะ เคมียังเข้ากันเลยอ่ะแล้วภาษาอย่างละครละครมันสร้างได้มันแต่งเรื่องได้มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูปังไปหมดดูดีไปหมดมันทำได้จากมุมกล้องจากแสงต่างๆใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าใจในบริบทนี้ด้วยแล้วก็ต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นแล้วอะไรถ้ามันผิดพลาดหรือมันไม่ดีก็ขอโทษขอโพยกันไปไม่ใช่ว่าซ้ำเติมจนไม่หยุดซ้ำเติมจนละครจบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะพวกคุณจะ อยู่ไม่เป็นสุขอยู่แบบไม่มีความสุขถ้าพวกคุณคิดอย่างนี้นะครับนะวันนี้ก็เอามาฝากถึงทุกท่านแล้วกันนะครับสำหรับอีพวกอวตารเนาะที่มันไม่จบมันไปไหนไม่ได้มันกลัว ไปไม่รอดเนี่ยคือตัวมันเองนะครับไม่ใช่มาว่าแพรวซันเนาะเพราะพวกมึงอ่ะไปไหนไม่รอดพวกมึงก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ อยู่ได้แค่อวตารแหละนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ